มากมากๆก็สู้กันไปแบบนี้แหละค่ะอ่าเราก็พุทโธพุทโธมันก็เราหยุดพุทโธมันก็คิดไปค่ะแล้วเราก็กลับมาพุทโธพุทโธมันก็หยุดแล้วมันก็คิดไปปรุงแต่งไปเรื่อยๆนั่นนี่ไปอ่าทุกข์ละค่ะกลับมาเพราะเกิดอารมณ์แล้วเพราะมันปรุงแต่งไปแล้วไปหาคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อ่ามันปรุงแต่งไปแล้วก็กลับมามันก็มีอารมณ์กลับมาพอใจและไม่พอใจก็ทุกข์นี่แหละค่ะอ่าถ้าถ้าจิตเรายังยังไม่แข็งแรงอ่าถ้าสติเราแข็งแรงพุทคิดไปคิดไปมันยังไม่ปรุงแต่งมากก็รู้ทันมันก็ดับลง แต่ตอนแรกก็ยังบ่รู้ทันก็มันก็ปรุงแต่งไปอ่าเป็นเรื่องเป็นราวเอาความทุกข์เข้ามาแล้วถึงรู้ว่ามันคิดอ่าแล้วก็ดับลงก็บ่เป็นหยังค่ะเราปฏิบัติใหม่ อ่ามันก็ยังไม่รู้ทันเลยนะคะโอ้ต้องมีกำลังมากๆถึงจะรู้ทันเลยตอนนี้ก็พุทโธพุทโธพุทโธมันก็คิดไปปรุงแต่งนานแสนนานกลับมาก็รู้ว่ามันกลับมามันก็เอาความทุกข์กลับมาอ่ามันปรุงแต่งเอาพอใจและไม่พอใจกลับมาก็ไม่เป็นอย่างค่ะไม่เป็นไรแล้วก็เอามาอีกพุทโธอีกสู้กันมาทีละค่ะนี่ล่ะ นานวันนานวันนานหลายวันหลายเดือนหลายปีถึงจะถี่เข้าถี่เข้านะคะ
กำลังเราสู้กันอยู่
ต้องมีกำลังสร้างกำลังก่อนค่ะบ่แม่นว่าโอ้พุทโธพุทโธแล้วมันจะดับแล้วมันหยุดไปเลยบ่ได้หยุดค่ะเขาไม่ได้หยุดเขาไม่ได้ดับไปเลยเขาจะแค่ดับชั่วคราวแล้วเขาก็ปรุงแต่งไปอีกนานจะเอาทุกข์เข้ามาอีกแล้วก็รู้ทันเขาก็ดับลงไปอีกแล้วก็ มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นเรารู้ทันมากขึ้นมากขึ้นเขาก็จะถี่เข้าถี่เข้าค่ะสั้นเข้าสั้นเข้านะคะนี่แหละค่ะ บ่เป็นอย่างค่ะเราก็สู้กันแบบนี้นะคะสู้กันเพื่อให้เขารู้ทันเขาไวเข้าไวเข้านะคะ นี่แหละค่ะอันนี้แหละคือปฏิบัติธรรมแล้ว บ่แม่นว่าพุทโธพุทโธแล้วเขาก็หยุดแล้วก็จะทุกข์อาจจะสุขเลยนะคะอ่าเขาไม่ได้หยุดค่ะเวลารู้สึกตัวกลับมาเขาก็ดับดับแล้วก็เราลืมไปเราเผลอไปสติเผลอไปเขาก็คิดไปอีกค่ะก็รู้ว่าเขาคิดไปแล้วเรารู้สึกตัวกลับมาเขาก็ดับไปอีกแล้วเขาก็ไปอีกละค่ะนั่นแหละค่ะนี่แหละไปกลับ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 ไปแล้วก็เราก็สู้กัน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 เขาก็ค่อยดับลงดับลงเนี่ยค่ะอันนี้แหละคือปฏิบัติธรรม สู้กันพระธรรมกับกิเลสกับอารมณ์มันสู้กัน ถ้าเราบ่สร้างสติกลับมาที่รู้สึกตัวก็บ่ไม่ยันสู้ละค่ะก็ยอมมันอ่ามันก็ปรุงแต่งให้ทุกนั่นทุกนี่อ่าให้โกรธโลภหลงก็ตามใจมันนั่นแหละ มันให้ร้องไห้ก็ร้องไห้แหละค่ะนี่แหละเพราะว่าไปสร้างกำลังสติขึ้นมาโอ้ยมันให้ทุกข์ก็ทุกข์อ่าเรื่องราวหลายสิบปีแล้วอ่าเขาว่าอะไรก็เอามาเก็บมาทุกข์อีกโกรธเกลียดอีกอันนั้นล่ะเป็นธาตุมัน
สิบปียังสู้อยู่
เดี๋ยวเห็นคนนั้นคนนี้ก็ไม่พอใจมันมัน มันให้เราโมโหมันให้เราโกรธให้เราทุกข์ ถ้าเรากลับมารู้สึกตัวพุทโธกำลังของพระธรรมมากเพื่อนจะคัดสรรเองอันไหนถูกอันไหนผิดนี่แหละค่ะ อ่าอันนี้ละค่ะคือสู้กันโอ้ยสร้างกำลังมาก็เพื่อสู้ไว้นี่ละ สู้ให้รู้ทันอารมณ์นี่ละ
ยื้อแย้ง ยื้อแย้งกันเนาะ
ค่ะแย่งกัน
ผัดกันลุกผัดกันนั่งนั่นแหละ
ค่ะนี่แหละค่ะ
จ้ะ
ผัดกันนั่งเก้าอี้แย่งกันนั่งเก้าอี้หลวงตาบัวบอกว่าแย่งเก้าอี้กันนั่งที่แรกแม่ชีก็โอ้อะไรแย่งเก้าอี้กันนั่งพอตอนนี้รู้แล้วว่าอะไรคือแย่งกันนั่งพอจบมารู้เลยโอ้หลวงตาบัวบอกว่าอันนี้นี่เองแย่งกันนั่งก็คืออ้าวเวลาเรารู้สึกตัวพุทโธพุทโธเขาก็ดับลงอ่าเรานั่งเก้าอี้อ่าพอเราลืมไปเขาก็นั่งอ่าเปลี่ยนกันนั่งเก้าอี้นี่แหละค่ะ ใครล่ะคะจะนั่งนานกว่ากันถ้าเราพุทโธพุทโธรู้สึกตัวนานอ่ะเราก็ได้นั่งนานค่ะพอเราลืมไปเขาก็นั่งก็เปลี่ยนกันลุกกันนั่งอยู่นี่แหละค่ะนี่ละใครจะนั่งบ่อยและลุกบ่อยกว่ากันอ่านี่คือสู้กำลังสู้แล้วค่ะสู้แล้ว ค่ะแม่ชีเป็นกำลังใจทุกดวงจิตค่ะ สู้นี่แหละคือสู้กับมารมารก็คืออารมณ์คือเจ้าสังขารปรุงแต่งนี้ค่ะ
สู้กับตัว
อ่า
สู้กับตัวเองเนาะแม่
สู้กับจิตดวงนี้แหละค่ะจิตดวงนี้มีสองขั้ว จิตดวงเดียววิญญาณอันเดียวแต่มีสองอันพอกิเลสมันมาครอบไปหมดแล้ว กิเลสกับพระธรรมอยู่ด้วยกันคนละข้างแต่พระธรรมถ้าจิตดวงใดบ่ได้ปฏิบัติก็หมายความว่าพระธรรมอยู่ข้างในอ่ากิเลสมันครอบหมดแล้วเกิดมาก็มีแต่กิเลสมีแต่โลภมีแต่โกรธมีแต่หลง สุมเข้ามาสุมเข้ามาเกิดมาพ่อแม่ก็บ่ได้เคยพาปฏิบัติอ่าเพราะว่าพ่อแม่ก็บ่ได้ปฏิบัติพอพอทีนี้เรามาพบแล้วพระธรรมแล้วก็ปฏิบัติสิคะอ่าเราพบแล้วปฏิบัติคืออย่างรู้สึกตัวนี่ละสร้างกำลังขึ้นมาสู้กับมารตัวนี้เราจะไม่เป็นทาสมันทุกข์เพราะไอ้นี่ทุกข์เพราะเจ้านี่หลอกลวง ถ้าเราสร้างขึ้นมาก็บ่ทุกข์ละค่ะมีกำลังรู้ทันเห็นมัน ก็บ่ทุกข์ละค่ะอันที่ทุกข์พอรู้บ่ทัน มันปรุงแต่งให้ทุกข์ก็ทุกข์ก็โศกก็เศร้าก็ซึม อ่าทุกข์เพราะเจ้านี้ อ่าถ้าเราสร้างอันนี้ขึ้นมาก็รู้ทันมันก็บ่เชื่อมันสู้กันเขาจะคุยกัน อ่าก็บ่ทุกข์ละค่ะเพราะเห็นความเป็นจริง ว่ามันก็เป็นธรรมดา การเกิดมันก็มีแต่ทุกข์ เข้าไปเห็นความเป็นจริงอันอันที่เราเห็นทุกวันนี้มันหลอก มันหลอกนะคะกิเลสมันหลอกหมดเรายังไม่เห็นความเป็นจริงถ้าเราบ่ได้ปฏิบัติ มันหลอกให้ทุกข์มันปรุงแต่ง คนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นมันว่ะค่ะถ้าเราปฏิบัติเรามีกำลังเราก็บ่เชื่อมัน อ่าเพราะว่ามันเป็นธรรมดา นี่แหละค่ะ นี่ละอ่าสู้เพื่อให้เห็นตรงนี้ละค่ะให้เห็นความเป็นจริง บางคนก็เจ็บป่วยก็ทุกข์มาก ทุกข์ยันตาย กลัวตายเพราะบ่จักความเป็นจริงบ่เข้าใจในความเป็นจริงไม่เห็นความเป็นจริงกลัวตายก็ทุกข์ทรมานอันที่จริงเกิดมาแล้วก็ต้องตาย อ่าถ้าเราปฏิบัติธรรมเราก็จะเห็นความเป็นจริงโอ้ยตายวันนี้กับอีกร้อยปีตายก็เท่ากัน เท่ากันค่ะตายวันไหนก็เท่ากันถ้าบ่ได้ปฏิบัติธรรม อยู่ร้อยปีกับอยู่วันเดียวก็มีค่าเท่ากันถ้าบ่ได้ปฏิบัติธรรม อยู่บ่มีประโยชน์ค่ะกินข้าวซื่อๆตายฟรีๆ อยู่เพื่อทุกข์กายนี้ถ้าบ่ได้ปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแม้อยู่เพียงวันเดียวก็มีค่า เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร รู้เห็นในความเป็นจริงมันบ่ทุกข์ ว่าเกิดมาก็ต้องตายเอายอมรับความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงก็บ่ทุกข์ละค่ะจิตดวงนี้โอ้ก็ยังไงก็จะตายอยู่แล้วเนาะเอาเวลาป่วยเป็นโรคโอ้ยก็เพราะว่ากายนี่มันเป็นรังแห่งโรค อ่าถึงยังไงสักวันหนึ่งโรคมันก็เกิดขึ้นมาได้ค่ะนี่แหละค่ะเพราะว่าในนี้มีแต่รังแห่งโรค สักวันหนึ่งโรคมันก็ผุดขึ้นมาจากโรคอย่างเป็นโรคอย่างนี่แหละค่ะ มันก็เห็นความเป็นจริงโอ้โรคได้เกิดขึ้นแล้วแก่เราค่ะอ่ามาแล้วเหรอลูก โรคมาแล้วเหรอเออ โรคเกิดขึ้นแก่ร่างกายนี้แล้วเหรอนี่แหละค่ะมันก็บ่ทุกข์แหละค่ะ
เตรียมตัวไว้เนาะแม่
ถ้าเตรียมตัว อันที่มันไม่ยอมรับนะมันทุกข์ทุกข์เพราะบ่ยอมรับความเป็นจริง เวลาป่วยเป็นโรคนะโรคนี้ก็ทุกข์ทุรนทุรายบ่อยากป่วยบ่อยากตายค่ะอันนั้นแหละคือบ่เห็นความเป็นจริง ถ้าเห็นความเป็นจริงโอ้ยตายก็ตายเพราะเกิดมาก็ต้องตาย อ้าป่วยเป็นโรคเป็นก็รักษาได้ก็รักษาบ่รักษาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง รอวันตายเพราะว่ายังไงก็ต้องตายฮะก็เห็นความเป็นจริงก็บ่ทุกข์ละค่ะ ก็ปฏิบัติธรรมเพื่อนี้แหละค่ะ ถ้าถ้าบ่ได้ปฏิบัติก็โอ้ยจะตายแล้วฉันกลัวตายอ่าฉันป่วยเพราะว่าฉันเป็นนั่นเป็นนี่เพราะว่าทุกข์ตอมตมอีกละนี่แหละค่ะ
ปรุงแต่งไปเยอะแยะ
ค่ะปรุงแต่ง มันหลอกลวง กิเลสเจ้ามารนี่แหละเจ้าสังขารปรุงแต่งนี่แหละมันหลอกให้ทุกข์ อันที่จริงมันก็เป็นธรรมดาเจ็บป่วยทุกชีวิตก็ต้องเจ็บต้องป่วยต้องตาย แต่มันก็ทำให้ทุกข์ก่อนให้ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟาย ค่ะนี่แหละค่ะเพราะไอ้เจ้านี่มันหลอกลวงเพราะว่ามันยังไม่เข้าไปเห็นความเป็นจริงเพราะว่ากำลังของสติสมาธิยังไม่พอ
บางคนนี่แค่หมอบอกโรคก็ตายเลย
ค่ะแค่หมอบอกโรคก็จะตายก่อนแล้วเพราะว่าบ่ยอมรับ จิตนี้ยอมรับบ่ได้เพราะว่าบ่เห็นความเป็นจริงกำลังของสติสมาธิปัญญาบ่มี บ่แม่นอยู่ดีๆจะยอมรับได้นะคะเราต้องสร้างกำลังก่อนนี่แหละค่ะบ่แม่นอยู่ดีๆจะยอมรับได้นะไม่มีใครยอมรับได้มีอยู่ว่าโอ้ยยอมรับยอมรับแต่ข้างในมันบ่ยอมรับ ต้องปฏิบัติถึงข้างในเขายอมรับและจะยอมรับเลยเพราะข้างในเขาเห็นความเป็นจริงแล้วนี่นะคะ เหมือนว่าเวลาทุกข์ถ้าจิตตรงนี้ปฏิบัติเขาก็จะเห็นความเป็นจริงว่าโอ้ เวลานี้เดือนนี้ปีนี้เราทุกข์อ่าอะไรเราก็ขาดเขินไปหมดเงินก็ไม่มีอ่ามีแต่ทุกข์กายทุกข์ใจกายก็ป่วยจิตก็ป่วยอ่าเงินก็ไม่มีโอ้ เสวยวิบากกรรมแล้วค่ะเราคงทำกรรมมานี่แหละจิตนี้ยอมรับกรรมก็ทุกข์น้อยลงก็อยู่กินไป ก็ทุกข์น้อยลงนี่แหละค่ะ นั่นแหละจึงให้ปฏิบัติ เพื่อให้จิตที่ทุกข์น้อยลง เพื่อให้เห็นความเป็นจริง ถ้าบ่ได้ปฏิบัติก็บ่เห็นความเป็นจริงมีแต่อยากได้อยากดีมีแต่อยากให้ดังได้ดังใจ มันก็ทุกข์แหละค่ะเพราะอยากให้ได้ดังใจ อยากให้สุขตลอดเวลาอยากให้มีแต่สิ่งที่พอใจตลอดเวลามันก็บ่มีล่ะค่ะ มันก็มีทั้งพอใจและไม่พอใจตลอดเวลา
ท่านหนึ่งว่า
ค่ะ
กราบคุณแม่เจ้าคะ อยากไปอยู่ได้ไหมคะ
<laughs>
คนละคนนะอีกคนหนึ่ง
อ๋อ ก็ก็แม่ชีก็ไม่มีที่อยู่ให้อยู่แต่ว่ามาคุยกันได้มาเบิ่งก่อนค่ะว่าที่นี่เป็นยังไงค่ะมันไม่ได้เป็นดังที่คิดนะคะถ้ามามาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งมาคุยกันมาปฏิบัติค่ะ
คนที่ให้พลังไว้นะ
อ๋อค่ะมาค่ะมาคุยกันก่อน
ที่เขาที่เขา
ค่ะค่ะมาเลยค่ะ
อืมก็มา
เราจะมาคุยกัน
มาพักดู
มาพักกับแม่ชีห้าหกวันเจ็ดวันแล้วกลับไปทำงานทำมาหากินได้ค่ะรักษาจิตกลับมาที่พุทโธพุทโธพุทโธ รักษาจิตแล้ว พุทโธพุทโธมันปรุงแต่งบ่ได้แล้ว นั่นแหละค่ะ ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติจิตปฏิบัติใจ ฝืนจิตฝืนใจ ฝืนมันจะเชื่อมัน ถ้าจิตดวงใดยังเชื่อมันก็เป็นทาสมัน มันพาไปลงนรก ก็ไป ให้ตำหนิใครก็ตำหนิให้พอใจคนนั้นคนนี้ไม่พอใจคนนั้นคนนี้นั่นล่ะ เป็นทาสของมันเป็นทาสของอารมณ์ เราจะปฏิบัติเพื่อ สู้กับเจ้านี่จะไม่ยอมเป็นทาสของมันเป็นทาสของอารมณ์ <laughs> นั่นแหละปฏิบัติธรรมก็เพื่อจะได้มีสองขั้วอ่าระหว่างพระธรรม อ่าพุทโธพุทโธพุทโธกลับมารู้สึกตัวและจะได้มีกำลังมากขึ้นมากขึ้นอ๋อมีกำลังของสมาธิแล้วก็เย็น ค่ะ เย็นสงบ นั่นล่ะเริ่มละเริ่มมีกำลังของสติละสติมากขึ้นมากขึ้นรู้สึกตัวมากขึ้นมากขึ้นอ่าเดี๋ยวเห็นอ่ามันคิดไปเราก็เห็นเราก็รู้ค่ะมันคิดไม่ดีเราก็รู้รู้ทันเพราะว่ากำลังของสติมีแล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติเราจะไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร ต้องปฏิบัติค่ะเราเป็นมนุษย์แล้ว นี่ล่ะ พระธรรมเป็นสิ่งที่ดี พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าถ้าจิตดวงใด อยากพ้นทุกข์ ก็ปฏิบัตินี่แหละค่ะทุกข์จะได้น้อยลง น้อยลงน้อยลงแล้วก็หมดไปไม่ต้องกลับมาเกิด เพราะการเกิดมันทุกข์ การเกิดนี้ทุกข์ล่ำไป แล้วก็ดวงจิตแต่ละดวงถ้าบ่ได้ปฏิบัติก็จะเป็นธาตุของมารล่ำไป เป็นธาตุของมารก็ธาตุของอารมณ์นั่นแหละค่ะ โมโหโกรธเกลียด ค่ะ ความโกรธความโลภความหลง นั่นละมีทุกดวงจิตค่ะ ถ้าบ่ได้ปฏิบัติถ้ายังบ่หลุดพ้น บ่ได้เว้าไปเลยมีทุกดวงจิต ที่เป็นมนุษย์นี้ค่ะเพราะว่าติดมาแล้วมันมันติดอยู่นี่มันอยู่ด้วยกันนี้อยู่ในกล่องวิญญาณนี้กล่องเบอร์รี่นี้มีทุกดวงจิตค่ะเราจะชำระได้อย่างไร เราจะชำระเราจะกำจัดได้อย่างไร เราก็กำจัดได้ด้วยสติสิคะ พระพุทธเจ้าของเราบอกว่าสติเท่านั้น ที่กิเลสมันกลัว อ่าอย่างอื่นกิเลสมันไม่กลัว สติคือพระธรรม กิเลสกลัวพระธรรม นี่แต่ต้องพระธรรมต้องแข็งแรงต้องรวมตัวกันระหว่างสติสมาธิปัญญา ถ้าไม่รวมตัวกันเป็นกำลัง กิเลสนี่มันก็ไม่กลัว แต่ต้องรวมตัวเป็นดังเป็นเกลียวสามตัวนี้ ค่ะพระธรรมที่แข็งแรงกิเลสมันถึงจะกลัว กิเลสคือมารมารคือกิเลสนี้อารมณ์สังขารปรุงแต่งนี้ล่ะ ทุกคนทุกเพราะว่าจะมีเจ้านี้ แล้วทุกคนก็มีทุกคน มีน้อยมีมากแล้วแต่ใครจะรู้ทันและใครสติใครจะมากจะน้อย กว่ากันกำลังของพระธรรมจะมากจะน้อยกว่ากัน นี่แหละค่ะ นี่แหละคือการปฏิบัติธรรมเพื่อให้ รู้ทันกิเลสมารนี้ ถ้าจิตดวงใดบ่ได้ปฏิบัติบ่ได้กลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธ ก็รู้ไม่ทันแล้วก็เป็นทาสของมันเชื่อมัน มันให้ทำอะไรก็ทำมันให้คิดอะไรก็คิดมันคิดปรุงแต่งไปแล้วก็ทำตามมัน นั่นละเป็นทาสของมัน อย่าเป็นทาสของมารเลย เราเป็นลูกของพระเจ้า เราต้องฝืน ฝืนจิตฝืนใจ อย่าเชื่อมัน เวลานั่งสมาธิมันบอกให้เลิกก็อย่าเพิ่งเลิกนั่งต่อไปนั่งดูลมหายใจนั่นแหละค่ะ นั่งดูลมหายใจดูความคิดไป นั่นแหละ นั่งไปเรื่อยๆโมเมนต์ว่านั่งเข้าไปแล้วขี้เก๊กแล้วนั่งบังคับให้มันสงบว่าเป็นสมาธิโมเมนค่ะอันนั้นปฏิบัติโมเมน มันบังคับมันเจ็บขมับค่ะมันปวดมันแน่นอกค่ะมันทรมานมันบ่อยากทำ ปฏิบัติธรรมคือ ทำทุกอริยบทเหมือนกัน เวลานั่งสมาธิก็ทำอันเก่าเหมือนกันรู้สึกตัวกลับมาพุทโธพุทโธพุทโธหรือว่าอยู่กับลมหายใจอยู่กับลมหายใจนั่งดูลมหายใจ แล้วก็ลืมแล้วก็มันก็คิดไปก็กลับมาที่ลมหายใจนั่นแหละคือปฏิบัติธรรมกลางวันตื่นขึ้นมา ก็อันเก่านั่นแหละรู้สึกตัวอันเก่านั่นแหละ เดินเข้าห้องน้ำก็รู้สึกตัวว่าเข้าห้องน้ำแล้วก็แปรงฟันก็รู้สึกตัวว่าแปรงฟันอาบน้ำก็รู้ว่าอาบน้ำเดินไปก็รู้ว่าเดินไปเอาสติกลับมารู้สึกตัวบ่อยๆทำได้ทุกอริยบทเหมือนกัน ปฏิบัติธรรมทำกรรมฐานทำเหมือนกันทุกอริยบท เอาสติทำเหมือนกันรู้สึกตัวเหมือนกัน ตั้งแต่ตื่นนอนจนหลับ ก็ทำมันเก่านั่นแหละ บ่ได้เหตุงาน นั่นแหละคือทำกรรมฐาน แต่ก้อนแม่ชีกับโบจักว่าต้องทำอะไรแต่ว่าถ้าต่อไป พุทโธพุทโธพุทโธมีสติมากขึ้นมีสมาธิแล้วต่อไปเพื่อนก็จะมีปัญญาต่อไปเพื่อนก็จะอยู่กับกายนี้อ่าบางทีก็เห็นกระดูกเห็นเส้นเห็นเอ็นเห็นการทำงานของกายแล้วก็เห็นการทำงานของจิตจะจะมันจะมีด้วยการพัฒนาของพระธรรมนั้น ด้วยพัฒนาของสติสมาธิปัญญาเพื่อนจะพัฒนาเข้าไปเห็น การทำงานของกายนี้ธาตุนี้ แล้วก็เห็นการทำงานของขันธ์ห้านี้นั่นแหละเพื่อนจะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ปฏิบัติธรรมบ่แม่นว่าจะพุทโธพุทโธพุทโธอย่างเดียวแล้วเพื่อนจะพัฒนาไปเอง แต่ที่ว่าพุทโธพุทโธฐานแรก ให้ได้ฐานแรกก่อน ถ้าได้ฐานแรกมั่นคงแล้วทุกอย่างจะพัฒนาไปเอง ค่ะ ทุกอย่างจะพัฒนาไปเอง เหมือนเราดำนานี่แหละค่ะ ไถนาหว่านกล้าโลกกล้าดำนาก็เป็นระดับระดับระดับขั้นขึ้นไปจนถึงเกี่ยวข้าวจนเอาข้าวยุ้งเข้าฉาง จนเอาไปสีจนเป็นข้าวสารนั่นแหละพระอรหันต์ จนสีเป็นข้าวสารแล้วคือ ไม่ได้งอกแล้วนั่นแหละพระอรหันต์นะ เราก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดนั่นแหละ เป็นระดับขั้นตอนแต่เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรแค่รู้สึกตัวอย่างเดียวแล้วเพิ่นจะพัฒนาไปเอง เหมือนโรงสี คนสีข้าวเจ้าของโรงสีก็ติดเครื่องแล้วก็ดูเอาเทข้าวใส่โรงสีแล้วก็ดูอยู่ โรงสีเขาก็จะพัฒนาไปเอง ปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันเอาสติกลับมารู้สึกตัวพุทโธพุทโธมากขึ้นมากขึ้นมีกำลังของสติสมาธิปัญญาเพิ่นก็ทำงานไปเองของเพิ่น ไม่ได้ทำอะไร โอ้ยมันก็บ่ได้ยากขอให้อยากจะทำ พอใจที่จะทำ มันยากตรงปรุงแต่งเอาคิดเอา
ถ้าพอใจอยู่ที่ไหนก็สุข
ค่ะทำอะไรก็สุขค่ะถ้าพอใจ
จะนั่งจะเดินจะยืนจะนอน
ค่ะ ค่ะ ขอให้พอใจที่จะทำ ค่ะ
การงานก็เหมือนกัน
การงานก็เหมือนกันค่ะขอให้พอใจที่จะทำไม่ทุกข์ มีความสุขและสบายใจ
ความสุขก็คือความพอใจ
ค่ะความสุขคือความพอใจ แต่ก็แฝงด้วยทุกข์ค่ะ มันมีแต่ทุกข์ทั้งนั้นล่ะ
แต่ต้องอาศัยก่อน
มีแต่ยาพิษ ค่ะ แต่ก็อาศัยความพอใจก่อนอยู่โดยสมมุติก่อน ทุกอย่างก็อยู่กับสมมุตินั่นแหละค่ะก่อนแล้วถึงจะวิมุตติ แม้วิมุตติแล้วก็ต้องอยู่กับสมมุติเหมือนเก่า ค่ะวิมุตติกับสมมุติ ก็ไปด้วยกัน
ที่เราทุกข์เพราะอะไร
ที่ทุกข์ก็เพราะว่าหลงไปกับอารมณ์นั้น อารมณ์พอใจและไม่พอใจนั้น
สองอย่างนั่นเอง
ค่ะ
ที่ทำให้ทุกข์
ค่ะ พอใจ เดี๋ยวก็พอใจเดี๋ยวก็ไม่พอใจก็มีแค่นั้นเองที่มันหลงไปกับอารมณ์ พอใจและไม่พอใจ ถ้าเราปฏิบัติธรรมถ้าเราสติแข็งแรงมันก็ไม่หลงไป
อารมณ์นี้เกิดจากอะไร
อารมณ์ก็กิเลสนั่นแหละค่ะ
มันเกิดขึ้นได้อย่างไร
พอสังขารปรุงแต่ง
ความคิดนั่นเอง
ความคิดนั่นเองมันเกิด มันเกิดไป เกิดแล้วก็ทำให้ทุกข์เกิดขึ้นอย่างความคิดนั่นแหละมันเกิด เกิดปรุงแต่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ต่อไปก็เป็นอารมณ์เป็นพอใจและไม่พอใจ
สังคมเรื่อย
ก็อันนี้แหละ ทุกข์เพราะอันนี้ล่ะโลกนี้นะมนุษย์ทั้งหลายการเกิดก็ทุกข์เพราะอันนี้ล่ะ
เพราะนามนั่นหรอก
ทุกข์เพราะ สังขารปรุงแต่งนี่แหละค่ะ
นามรูป
รูปนี้เขาก็เป็นแค่เรือนของจิต เรือนของวิญญาณเขาไม่รู้เรื่องอะไร แต่แต่ว่าอวัยวะต่างๆเขาก็ทำงานตามปกติ ถ้าถ้าอวัยวะตรงไหนขัดข้องตรงนั้นก็ต้องได้แก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ทำงานไม่ได้ก็ต้องตาย เพราะว่าอันนี้เป็นแค่รูป เป็นแค่ธาตุเขาก็ทำงานตามปกติ จิตนี้วิญญาณนี้ขันธ์ห้านี้ นามนี้ก็ทำงานตามปกติเขา ด้วยกิเลสด้วยความคิดด้วยสังขารอารมณ์ค่ะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเขาก็ทำงานเป็นระบบของเขา ค่ะ
เป็นเรื่องปกติ
ก็ก็เป็นหน้าที่ของเขาโดยธรรมชาติ
แต่เราไปฝืน
เอ่อไม่ใช่
อยากอยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้
เอ่อมนุษย์ทั้งหลายก็มีแต่ทุกข์ทำไมถึงให้ปฏิบัติปฏิบัติเพื่อให้พ้นทุกข์เพื่อให้ดับทุกข์เพื่อให้บ่ต้องกลับมาเกิด เพื่อให้รู้ทันอารมณ์แล้วก็จะได้ทุกข์น้อยลงเข้าไปเห็นความเป็นจริงว่าโอ้มนุษย์ทั้งหลายเป็นแบบนี้นะการเกิดเป็นแบบนี้นะ ทุกข์เพราะแบบนี้นะ โอ้ยเวลาแม่ชีเว้านี่แม่ชีมันมากเหมือนได้ชกกันจริงๆนะคะที่จริงแม่ชีบ่ได้หายไปนะคะนี่แหละค่ะแม่ชีหายกิเลสค่ะหายกิเลสเจ้าอารมณ์แต่ของแม่ชีมันไปหมดแล้วค่ะแม่ชีเว้าให้ฟัง ต้องสู้กันอย่างดุเดือดนะคะถึงจะชนะมัน
สู้ด้วย
สู้ด้วยจิตค่ะ
กับ
จิตสู้จิตจิตเห็นจิต จิตจ่อจิต สู้กันด้วยนามพระธรรมกับกิเลสคือนามค่ะมันไม่มีตัวไม่มีต้น อันนี้เป็นแค่รูป
จนว่าพลังแม่ชีแดงเยอะมากครับ
ค่ะ
เลยมารับพลังครับ
โอ้ยค่ะสาธุขอให้จรมีกำลังมากๆทั้งกำลังกายและกำลังใจนะคะแม่ชีเป็นกำลังใจให้ค่ะจร
อีกท่านหนึ่ง
ขอให้คุณมีความสุขและโชคดี
อีกท่านหนึ่งแนะนำ สู้เวทนาหน่อยครับ
อ๋อแม่ชีก็ตอนนั้นแม่ชีก็บอกจักอย่างนั้นค่ะเพราะว่าแก่แล้วตอนนั้นออกมาอ่าพระอาจารย์ปานบอกว่าแก่แล้วจะตายอยู่แล้วไม่ทำอะไรแม่ชีก็เป็นคนที่ว่าใครดูถูกไม่ได้ก็จะสู้แม่ชีก็นั่งที่แรกโอ้ยมันทรมานมากค่ะเจ็บมากแต่ไม่ไม่รู้เป็นอะไรคงคงเป็นบุญวาสนาของแม่ชีสู้อย่างเดียวอ่าอ่ะแม่ชีขอโทษนะแม่ชีจะเล่าว่าแม่ชีนั่งปุ๊บมันก็เจ็บมากเหมือนมีอะไรมาเสียบมาแทงเหมือนเหมือนว่าแม่ชีเคยเสียบกบเสียบเขียดนะคะตีนกบตีนเขียดนะคะ เหมือนไม้เสียบเลยแม่ชีก็ โอ้ยเกิดมาเนี่ยชีไม่เคยพบเคยเห็น หลับตา แล้วก็ออกมามันทรมานมาก เข้าออกเข้าออกคืนละหลายครั้งทีแรก
สามสิบสี่สิบนาทีขึ้น
ค่ะ
รอบชั่วโมง
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ออกมา แบบนี้ไม่รู้กี่เดือน หลายเดือน จนสุดท้ายแล้วเสียงนี้มันอ่อนลงบ่ฮู้ตู่ค่ะ
ลมหายใจ
ลมหายใจดับลงอ่อนลงไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย
นิ่ง
นิ่งค่ะแต่ก่อนนี่นอนกลนมากค่ะอ้าปากนอนค่ะ
แต่ก่อนแต่ก่อนโกนเนาะ
กลนมากแต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไป นอนปากปิดเลยค่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปมากเลยค่ะจากขานี่นั่งไม่ได้เดี๋ยวนี้นั่งได้แล้วแต่ก่อนเนี่ยจะสูงนั่งเหมือนอะไรล่ะค่ะเหมือนจะได้นั่งเก้าอี้ ค่ะ ทำสมาธินี้จะบำบัดกายบำบัดจิตค่ะกายนี้เส้นเอ็นนี้ก็จะอ่อนข้างในตับไตไส้พุงนี้
สู้เวทนานี่ต้องขยับไปเรื่อยๆหน่อย
ค่ะก็สู้ไปหมายความว่าสู้เวทนาก็สู้กับกิเลสนั่นแหละค่ะ อ่าเวทนานี้ก็เหมือนว่ามันไม่ยอมให้ทำ แต่ถ้าจิตดวงใดสู้เวทนาได้จิตดวงนั้นจะเห็นธรรมง่าย เพราะว่าธรรมจะเพิ่นจะออกมาตอนเจ็บนะคะนี่แหละค่ะปัญญานะคะเพิ่นจะออกมาสู้ไปวันละเล็กละน้อยค่ะแม่ชีก็สู้เวทนามาประมาณปีนะคะอาจารย์ ประมาณปีหนึ่ง โอ้กลางวันก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกเพราะว่าคงจะเป็นด้วยบุญวาสนาของแม่ชีมันจะจบนะคะมันมีแต่เจ็บค่ะ
นอน
กลางวันเข้าไปนั่งก็เหมือนว่าออกมาแล้วเหมือนมันเสียบ
มันเจ็บอยู่
เหมือนมีดเสียบอยู่ค่ะ อ่าเวลาออกมาแล้วมีดมันก็เหมือนมีดหรือไม้เสียบหลังอยู่ต้องเข้าไปนั่งอีกแล้วมันก็คายคายแล้วมันก็เสียบขาก็นั่งเที่ยวนั่งอยู่บ่อยๆกลางวันเพราะแม่ชีเป็นแม่ชีบ่ได้ทำงาน
อยู่นี่
กลางคืนก็เหมือนกันค่ะนอนก็เหมือนไม่ได้นอนมันเจ็บ
เป็นว่าผมเจ็บในกระดูกมากครับเวลานั่งสมาธิเหมือนใจจะขาดครับ
ค่ะต้องสู้ต่อไปนี่ละ ขอขยับไปทีละน้อยค่ะ ขยับไปทีละเล็กละน้อยเราจะสู้ไปแม่ชีน่ะ
ด้วยอุบายนะแม่
อันนั้นน่ะที่ว่าเจ็บกระดูกนั้นอาจจะเป็นกรรม แม่ชีนี่กรรมกรรมกรรมต่างๆเขาจะมาเอาเราต้องสู้ให้ผ่านค่ะแม่ชีนี่เห็นเลยว่ากรรมนี้คือแม่ชีตอนแม่ชีเป็นแม่ค้าอ่ะเป็นอยู่บ้านนะคะตอนยังหนุ่มนะคะขายกบขายเขียดเขาเอาเขียดมาก็เอามีเอาไม้เสียบเท้ามันเสียบตีนมันนะคะเสียบขามันทีนี้เวลาตอนอาเจ็บปวดก็เห็นเลยค่ะเห็นด้วยจิตตรงนี้ว่าโอ้กรรมเราเราเอาไม้เสียบขามันแล้วก็บอกว่าโอ้ยขอโทษนะอันไม่รู้ ว่าเจ้าจะเจ็บจะปวดขนาดนี้กว่าเจ้าจะตายเจ้าคงทรมานนะเห็นด้วยจิตดวงนี้ว่าโอ้กรรมที่เอาไม้เสียบขากบค่ะโอ้ยค่อยรู้แล้วค่อยขอโทษค่อยขอโทษค่ะ
ทุกคนมีกรรมนะแม่
ค่ะทุกคนมีกรรมเป็นของของตนสู้ต่อไปเขามาเอากรรมเขาเอาเขามาเอาที่เราทำกับเขานะคะ
จะออกมาแบบ เขามาบุญก็ว่าได้
ค่ะเขามาเอาบุญที่เราปฏิบัตินะคะอ่าสู้ต่อไปเราอาจจะเคยทำอะไรไว้ค่ะสู้ผ่านแล้วเดี๋ยวต่อใหม่มันก็มาค่ะมันจะมาเรื่อยเรื่อยด้วยด้วย ถ้าตัวนี้ผ่านแล้วตัวใหม่ก็จะมา
ต้องมีขันติมากเลย
ค่ะสู้เวทนาเพื่ออะไรคะบ่แม่นว่าสู้เวทนาแล้วเพื่อบ่ให้เจ็บนะคะ เพื่อเอาปัญญา แม่ชีเห็นว่านั่งนานเท่าไหร่ได้ยิ่งปัญญามากเท่านั้นค่ะเอาปัญญาสู้กัน ค่ะอ่าบ่แม่นว่านั่งแล้วเวทนาจะบ่มีนะคะตัวนี้ดับไปกรรมตัวนี้หมดไปเขามาเอาเขามาเอาบุญที่เรานั่ง ตัวนี้หายไปแล้วเจ้ากรรมนายเวรคนนี้ไปเดี๋ยวเจ้ากรรมนายเวรอันใหม่ก็มาจะเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาอยู่อย่างนั้น
เขาบอกว่าแรกๆผ่านได้เล็กๆมันแต่นี่มันเวทนาใหญ่
ค่ะใหญ่ค่ะแล้วก็จะใหญ่ขึ้น ค่ะ
ภูเขาแล้วนะแม่
เวทนาที่แรกเหมือนภูเขาลูกหนึ่ง แม่ชี ตัวสองนี่เหมือนสามเลยลูกภูเขา พอว่าบอกพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ไม่ไหวแล้วเหมือนภูเขาสามลูกเลยมันหนักมากมันเจ็บมากค่ะสู้ต่อไปเราเป็นลูกของพระเจ้าเราสู้ต่อไปอย่าถอย ต่อไปจะมีปัญญาเองค่ะต่อไปเราต้องสร้างกำลังมากขึ้นมากขึ้น สู้เวทนาจะต้องสู้คือสร้างกำลัง เราจะสร้างกำลังให้มากขึ้นวันละเล็กละน้อยเหมือนนักฟุตบอลเขาก็ซ้อมกว่าเขาจะลงแข่งได้ก็เป็นปีค่ะแล้วก็ซ้อมเหมือนกันเอาวันละเล็กละน้อยค่ะที่แรกแม่ชีก็เป็นปีๆสร้างไปวันละเล็กละน้อยโอ้ยทรมานไปวันละเล็กละพอกำลังมากขึ้นใกล้จะจบค่ะใกล้จะถึงปีปีหนึ่ง
ขยับขยับ
รู้แล้วกำลังพอแล้วอ่าอันนี้เล่ารัดนะคะ
เลื่อนไปเจ็ดแล้วนะแม่
กำลังพอแล้วตอนนี้มากแล้วทีนี้นั่ง เอาละเอาสัจจะแล้วรู้สึกว่ากำลังตัวเองพอตัวแล้วจะลงสนามละอ่าเต็มที่ละ เอาสัจจะเลยตอนนี้ใกล้จะจบนะคะเล่าเอาใกล้จะจบเลย อ่าเพราะว่ามันมันมันมากมันมากแล้วคุณจะเห็นเองเอาตอนจบเลย
หลายเดือน หลายเดือนนะแม่
ปีหนึ่ง ทีนี้รู้ได้ว่าโอ้กำลังมากแล้วเพราะว่าสู้กันมามากแล้ว เอาสัจจะเลย ถ้าลุกตอนไหนก็ตามถ้าไม่ถึงตีห้าจะไม่ลุกนี่มีกำลังนะคะถึงเอาสัจจะได้รู้แล้วในจิตดวงนี้ว่าสู้ได้แล้ว แม่ชีลองดูวันหนึ่งแม่ชีนั่งตั้งแต่หกโมงเย็นเอาถึงตีห้า อ่า
เจ็บมันเจ็บล้วน
หนึ่งหนึ่งครั้งในชีวิตได้สองครั้ง ก็ก็นั่งตั้งแต่หกโมงเย็นถึงตีห้าอันนี้สัตย์จริงนะคะแม่ชีเว้าด้วยความสัตย์จริงทั้งนั้น ก็บ่แม่นว่านั่งสงบนะคะเจ็บค่ะ ชั่วโมงแรกนั่งสงบอืมหลับตาแล้วก็สูดลมหายใจอยู่กับลมหายใจสงบเย็นสบาย พอมันคลายออกมาสิคะหมดกำลังของสมาธิโอ้โหเจ็บละค่ะทีนี้ก็เหมือนว่า อะไรคะ ไส้เดือนน่ะเขาเขาโยนใส่กองไฟนะโอ
ใจ ใจใจ้
ยเจ็บมากล้นแม่ชีก็ทำแบบนี้ละค่ะทั้งคืนแต่ว่าไม่ลุกไม่เปลี่ยนท่านะคะเอาแบบนี้ละค่ะโอ้ยแล้วก็ทีนี้มันก็จะเกิดปัญญาค่ะ เพราะว่าสัจจะ ลุกบ่ได้ ตอนนั้นมีสัจจะแล้วค่ะคือบารมีสิบทัศรวมแล้ว เหลือแต่สัจจะบารมีค่ะอ่าปัญญาบารมีก็เกิดแล้วคือคือสู้กันแล้วปัญญาค่ะบารมีสิบทัศขนมาบนแล้วสัจจะบารมีปัญญาบารมีขันติบารมีรวมแล้วค่ะจะรวมแล้วตอนนี้จะจบแล้วค่ะสัจจะบารมีไม่ลุกอ่าเอาอย่างนี้ละค่ะทำยังไงก็ไม่ลุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีก็เกิดปัญญาบางทีก็เอาแบบนี้บางทีก็ บางทีก็เอาแบบนี้หลายแบบจนแล้วแต่ปัญญาคนจะเกิด
เดี๋ยวจะ
ปัญญาจะเกิดเองค่ะเพราะลุกบ่ได้
ดู
บางทีมันจบเจ็บมากมันก็ขนมาโอ้อะไรเจ็บเพื่อนว่า กายนี้เป็นแค่ธาตุสี่เป็นดินดินมันเจ็บไหมเขาขุดดินเพื่อนว่าเพื่อนสู้กันต่อไปคุณจะเห็นการสู้กันค่ะ ไฟมันเจ็บไหมมีแสงลุกขึ้นมาน้ำเอาไปต้มมันร้อนไหมเจ้ามันสู้กันนั่นแหละค่ะดินน้ำไฟลมนะคะแล้วลม เขาเจ็บอะไรไหม คอยฟาดฟันเขาเจ็บอะไรไหมเขาไม่ได้เจ็บ เจ็บเพราะจิตดวงนี้มันปรุงแต่งเพิ่นว่าเพิ่นสู้กันโอ้ยสู้กันสนั่นหวั่นไหวละค่ะตอนนี้ทั้งคืนเอาตีห้าเลยค่ะจะคนมาสู้กันบางทีเจ็บมาก เห็นหม้อหุงข้าวอยู่ข้างฝาหม้อหุงข้าวมันเจ็บไหมมันไม่ได้เจ็บเพราะว่ามันไม่มีใจมันไม่มีวิญญาณมันเจ็บเพราะจิตดวงนี้มันว่า เอาละสติปัฏฐานสี่สู้กันแล้ว กาย กลับมาที่กายกายก็คือลมหายใจ
รู้ว่าเป็นสติปัฏฐานสี่
ค่ะสติปัฏฐานสี่ทั้งคืนละค่ะอ่าต้องสู้กันค่ะกายแล้วก็อยู่กับกายคืออยู่กับลมหายใจแล้วก็กลับมาเห็นเวทนาโอ้ แล้วก็มาดูจิตแล้วก็เป็นมรรคเก็บมรรคเก็บผลมากขึ้นละค่ะอ่ารู้เลยโอ้นี่เองสติปัฏฐานสี่โอ้นี่เองค่ะจะเห็นด้วยจิตตรงนี้แหละ ว่าโอ้นี่เองสติปัฏฐานสี่จิตเราอยู่กับสติปัฏฐานสี่เพิ่นจะรู้เองด้วยพระธรรมด้วยกำลังของพระธรรมต่อไปก็จะเห็นว่าโอ้การทำงานของขันธ์ห้าโอ้มันทุกข์เพราะเจ้านี่ที่เองเห็นจิตค่ะ เห็นการทำงานของ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะคะเห็นจริงๆเห็นมันผุดขึ้นมาเห็นการทำงานของมันโอ้นี่นี่เองมันทำงานนี่เอง นั่นละเห็นจริงๆเลย โอ้ยสู้กันอุตรุดละค่ะบางทีก็ปวดเจ็บมากลุกไม่ได้